สวัสดีครับ จากไร่เบญจพรนะครับ ตอนนี้ก็มาถ่ายบุกเข้ามาในไร่นะครับ ไร่เดิมเนี่ยโอ้โหฝนมันตกรกมากๆเลยครับ เอาไม่อยู่เหนื่อย พอไปทำที่ใหม่ตรงนี้ก็เลยไม่ได้ทำเลย นี่นะครับทำเยอะเกินก็ไม่ดีแบบนี้ครับ เราดูแลไม่ทั่วถึงนะ พอดูแลไม่ทั่วถึงมันก็อย่างสภาพอย่างนี้แหละครับ แต่ก็จำได้อยู่ว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหน แต่ว่ามันเอาไม่อยู่นะมันเหนื่อยมากเพราะว่า เย็นๆมาฝนก็ตก พอตกแล้วก็ร้อนโอ้โหไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนอะไม่ร้อนก็ตกนะ เข้ามาพอปล่อยรกทีละนิดทีละนิดมันก็เลยสภาพอย่างนี้ครับ คือว่าจะทำนี่ก็ร่วม ไม่กี่รู้กี่วันก็จะเสร็จอะ มันเหนื่อยมากนะครับ ช่วงนี้ร่างกายก็ไม่ค่อยดีด้วย ก็มาถ่ายให้ดูเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้มันเป็นอ้อย เหลืองนางนวลครับ นี่ปลูกข้อตาเดียวนะครับ นี่ปลูกข้อตาเดียวเห็นไหมครับ อันนี้ปลูกข้อตาเดียวเวลามันแก่มาแล้วเนี่ยโอ้โหกอมันไหลเบ้อเร่อเบ้อเตออันนี้ปีที่3นะครับ ปีที่3ชุดนี้ว่าผมไม่ขายพันธุ์อะไรมั่งอะ จำหน่ายพันธุ์มั่งอะไรมั่งพอเก็บไว้มันช่วงนี้มันก็เงียบๆอยู่นะ นี่แต่กอเยอะดีมากคือไม่ค่อยตายตอนแรกก็ขึ้นมาแค่ต้นเดียวนะ แรกๆอ่ะ นี่อ้อยปี3ซึ่งดินแถวนี้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ ถ้าว่าได้ถากได้เก็บให้มันเตียนๆมันก็ จะโอเคอยู่นะตรงเนี้ย แต่ที่นี้เรามัน <laughs> เหนื่อยไง เมื่อแต่ว่าทำก็หมดแรงก่อนทุกที นี่มาดูอ้อยกอนี้ครับเนี่ยมันกอใหญ่กอใหญ่ใช้ได้นะครับ นี่คือเขียว ลาวครับ นี่อ้อยเขียวลาวนะครับ กอใหญ่ ซึ่งหน้าฝนเนี่ยผิวอ้อยมันมีแป้งนะพอมันโดนน้ำฝนเข้าผิวมันจะดำหมดเลยนี่ดำๆอย่างนี้ ซึ่งนี่อ้อยประมาณ6-7 เดือนนะครับ นี่ยังไม่หวานนะครับนี่อ้อยนี่ยังไม่หวานนะ ก็คงอีก ควงเหยียบนัวนะครับ คงจะช่วงปีใหม่อะครบขวบพอดีนะ ก็เลยคั้นพอดีอ่ะ ซึ่งอ้อยกอนเนี่ยจริงๆมันมีเยอะนะครับ ผมก็ตัดเป็นท่อนพันไปแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่นี่เห็นไหมครับ อ้อย แตกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆลำใหญ่ๆๆทั้งนั้นอ่ะ <coughs> ซึ่งการปลูกอ้อยเนี่ยผมถึงบอกให้ปลูกห่างๆไงถ้าปลูกถี่มันจะมีปัญหาเรื่องเวลาอ้อยมันขยายกอเนี่ย จาก1 เมตรเนี่ยมันจะกลายเป็นชิดกันเลยนะ แล้วลำก็จะเล็กมากแล้วทางเดินเราแทบไม่มีอ่ะนะครับก็ถึงว่าถ้าว่าเราปลูกได้แต่พยายามห่างให้มันขั้นต่ำเลยนะคือ2 เมตร ยิ่งอ้อยพวกนี้มันแตกกอเยอะนะครับแล้วอายุ พวกอ้อยเขียวลาวเนี่ยมันจะแตกกอเยอะมาก ทางที่ดีเนี่ยควรจะปลูกสัก2 เมตร 50นะ2 เมตร 50คูณ2 เมตร 50 แล้วเราก็จะได้กอเลยในปีถัดๆมานะแต่ปีแรกก็อาจจะดูน้อยนะแต่ปีที่2ที่3นะมันจะโตมากใหญ่มาก ซึ่งกอเนี่ยผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางมันก็ตกประมาณ 80-90 เซนนะ คิดดูถ้าในกอในตอที่4ที่5มันจะขยายขึ้นมาอีกนะใหญ่ขึ้นอีก ก็ระดับประมาณเมตรหนึ่งถ้าเราปลูก2กอน่ะมันก็จะได้ประมาณเมตรชนเมตรนะครับ เมตรชนเมตรนี่ก็เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ ทางเดินเราก็เหลือแค่50 เซนใช่ไหมแค่นั้นแหละ ถ้าสมมุติเราจะปลูกเนี่ยอ้อยพันธุ์เนี่ยควรจะปลูกห่างๆสำหรับพื้นที่ที่ความอุดมสมบูรณ์นะแต่ถ้าว่าพื้นที่ที่ว่า ดินไม่ค่อยดีก็ไม่เป็นไรอันนั้นอาจจะแตกกอน้อยแต่ว่าดินอุดมสมบูรณ์ดีเนี่ยพวกนี้แตกกอเยอะมากนะครับ แต่ละกอของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าเล็กๆแต่ผมก็ <laughs> ทีนี้เราก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูครับ นี่เข้ามาดูสักหน่อยนึง วันนี้ก็เข้ามาดูลำค่อนข้างดำหมดแล้วครับดำปีเลยเห็นไหมครับนี่ ที่จริงมันก็เขียวๆขาวๆนะทีนี้ พอมันได้ฝนอ่ะมันก็ดำอย่างนี้แหละหน้านี้นะหน้าฝนอ่ะ อ้อยสีดำหมดเลยเป็นกลายเป็นอ้อยดำเลยจากอ้อยเขียว กอใหญ่มากครับเนี่ยน่าปลูกสำหรับ ผู้ที่ต้องการปลูกตอหนึ่งแล้วได้นานๆเนี่ยพันธุ์เนี่ยตอบโจทย์เลยครับนี่เขียวเขียวลาวเนี่ย ซึ่งผมมาปลูกแล้วอ่ะ มันมีอยู่3สายพันธุ์นะที่ผมว่ามันเหมือนกันเลยนะกับ 95-127 กับอ้อยเขียวลาวเนี่ยมันคล้ายกันมากเลย มันมีความคล้ายกันมากแล้วไม่ว่าจะความ ลำที่นิ่มแล้วก็ลำที่แบบมันคล้ายๆว่ามันงอไม่ได้นะอ้อยพันธุ์นี้นะ คือมันหักเลยนะแต่มันจะไม่มีการงอนะก็เหมือนกับ เราผ่าเนี่ยคือเราแค่ว่าเราจะหักแบบชิมน้ำอะไรพวกนี้มันงอมันพับ แบบอ้อยชนิดอื่นไม่ได้นะชนิดเนี้ยมันจะหักเลยนะครับ อ้อยเขียวลาวเนี่ย เป็นอ้อยที่แปลก ปลูกขึ้นง่ายครับปลูกง่าย อันนี้ก็ใกล้จะคั้นได้แล้วแหละนี่ก็หวานแล้วแต่ว่าหน้าฝนน่ะมันก็เลย รอความหวานนิดนึงอีกสัก พอฝนหมดนี่ก็น่าจะคั้นได้แล้วแหละนะ ตรงนี้ก็ยังคือติดฝนอยู่ ก็ถ่ายเลาะไปเรื่อยๆครับในนี้ ก็คล้ายกันนะถ้าคนไม่รู้ก็จะไม่รู้ก็ลำเมื่อกี้อันนี้คืน นางนวลครับอ้อยนางนวล อ้อยนางนวลนี่ลอกกาบค่อนข้างจะยากหน่อยนึง เนี่ยกาบมันไม่ค่อยจะหลุดอะ กาบหลุดยากนะครับ <coughs> อันนี้ก็คืออ้อยดำฮาวาย นี่ อ้อยดำฮาวาย ซึ่งว่าอ้อยพันธุ์นี้กาบมันเนี่ย มีขนมากมายที่สุดครับนี่ครับขนมันเต็มหมดเลยเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นผลไหมครับนี่เห็นผลไหม เป็นอ้อยที่ไม่น่าปลูกครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้ำเนื้อมันสีดำมันต่างกับสีอื่นนะ อ้อยชนิดนี้เป็นอ้อยชนิดเดียวที่ของผมที่ว่าเนื้อมันสีค่อนข้างไปทางดำๆนะ มันก็แปลกดีทั้งที่ว่าลำมันก็ไม่ได้ดำเท่าไหร่นะ ลำมันก็ออกเป็นสีม่วงๆครับผมก็เคยถ่ายแล้วมั้งที่ว่าผ่าให้ดูว่าข้างในมันสีดำมันไปออกเป็นสีน้ำตาลนะไม่เชิงดำหรอก นี่ครับอ้อยดำฮาวาย ผมว่ามีเหลืออยู่2 ลำกอมั้งคือเอาไว้คือไม่อยากจะปลูกครับ คือกาบใบมันเนี่ยขนเยอะที่สุดเลย เพราะว่าปลูกเอาไว้แล้วก็เวลาเราไปลอกกาบอะไรยากนะ ถ้าเป็นเชิงอุตสาหกรรมมันไม่น่าปลูกถ้าปลูกเพื่อเก็บไว้เป็นความรู้ก็ปลูกได้อยู่ที่ผมก็เก็บไว้แค่2-3 กอเพราะว่าเอาไว้ประดับความรู้นะให้คนที่ไม่รู้จะได้รู้ว่าอ้อยชนิดนี้คืออ้อยดำฮาวาย นะครับ เมื่อหน้าก็คงจะแถวนี้ก็คงจะทำใหม่แล้วเพราะว่าจะทำให้น้อยลงอ่ะแล้วว่าจะ ให้เอาน้อยๆกอหน่อยแต่จะให้มันเดินได้ง่ายๆหน่อยปีนี้เราอัดแน่นไปหน่อยนะแล้วก็เหนื่อยด้วย ปีนี้รู้สึกเหนื่อยมากก็3 ไร่นี่ก็ทำเหนื่อยนะคนเดียวเนี่ยโอ้โหหมดแรงเลยแหละ นี่ก็จะเอาออกพวกกล้วยหอมพวกนี้ก็ ปลูกไว้ปนกับอ้อยนี่ไม่ดีครับไม่เคยได้กินเครือเลยเนี่ยออกเครือมาก็หักหมด เหลืออยู่2-3 ต้นนะมั้ง ไอ้กล้วยเนี่ยกล้วยหอมทองนะ นี่ก็คืออ้อย สิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์โบราณ โอ้ดูครับล้มแล้วนี่ระนาดหมดเลยเพราะว่าปลูกไม่ดีครับ ซึ่งผมก็รีบๆนะไม่มีเวลามาดูมันมันก็เลยได้สภาพอย่างเงี้ยถ้าได้ดูแลมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ สำคัญเลยอะไรก็ช่างว่าเราถ้าเราไม่ได้ดูแลเนี่ยปลูกไว้แล้วไม่ดูแลมันก็จะได้ประมาณนี้ครับ หัวหน้าก็ไม่เอาแล้วเยอะเกินอ่ะมันเหนื่อย อย่างก็ไม่มีใครช่วยด้วยทำอยู่คนเดียวมันก็หมดมันก็ท้อนะ ทำไปคนเดียวไม่มีใครสนใจด้วย เพราะว่าจะปลูก จะลง พันธุ์ที่น้ำเยอะๆนะพันธุ์ไหนน้ำไม่เยอะก็จะเก็บไว้ พันธุ์ไหนที่ว่ามันดูแลยากๆหน่อย ก็จะเอาออกไป เพราะว่าจำหน่ายพันธุ์แล้วมันรู้สึกเงียบๆไปนะมันไม่ค่อยได้ดังเป้าที่เราคิดถึงเวลามันก็เงียบเพราะว่าคนก็เอาไปแล้วก็เยอะแล้วก็ขายต่อกันตามกันก็มันก็ตันนะครับ นี่อ้อยอันนี้คือมันจะคล้ายกันนะ ผมก็พูดหลายคลิปว่าแหละไม่พูดดีกว่ามั้งคลิปเนี่ย นะครับเอาไว้ก่อนไว้คลิปหน้าๆค่อยพูดใหม่ ถ่ายดูครับเรื่อยๆเปื่อยๆ ในความรกของไร่ผม3 ไร่นี่มันก็ไม่ใช่เบานะรก โอ้โหรกมากๆเลยครับ เรามัวแต่ไปยุ่งไอ้แปลงใหม่อยู่แปลงเก่าก็เลยไม่ได้ยุ่งก็เลย รกหมดเลย แค่ระยะเวลาแค่เดือนกว่าๆแค่นั้นนะครับรก หายไปป่วงหมดเลยอ่ะ ซึ่งก็ทำก็ไม่ไหวทิ้งไว้เดือนหนึ่งหมดเลยนะสภาพ <laughs> ป่าอ้อยผมไม่เป็นป่าไม่เป็นสวนเลย ซึ่งถ้าจะมุดถ้าจะมีคนมาเอาพันธุ์ทีนึงก็ค่อยเข้ามาทีนึง ถ้าไม่มีใครซื้อพันธุ์ก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เข้ามา เดินก็เฉพาะไอ้ทางที่เดินไอ้ทางที่ว่าเดินยากๆก็ไม่เดินพอไม่เดินเข้าไม่เดินเข้ามันก็เลยกลายเป็นสภาพอย่างนี้ครับผม ก็ถึงบอกว่าถ้าสมมติปลูกอ้อยเนี่ย ถ้าเรามีเวลาดูแลเท่าไหนเราปลูกแค่นั้นนะครับ อย่าไปปลูกเยอะเกินที่เกินเขตดูแลเรานะไม่งั้นมันก็จะสภาพเป็นอย่างนี้ครับ ดูแลไม่ทั่วถึง <laughs> มาคือคลิปนี้มาประจานตัวเองนะครับ ว่าปลูกแล้วดูแลไม่ถึงพอถึงมันก็จะภาพมันเป็นนี้มันรก ก็คุยกันนะครับทำคลิปพอได้มีคลิปลงอีก คลิปหนึ่งสำหรับ อาทิตย์นี้ อย่าพูดถึงอย่าเอาหัวข้อคลิปว่ายังไงก็ยังนึกไม่ออกเลยมันสวชมไร่แล้วกันนะว่าขึ้นมาชมไร่ว่าไร่มันรกนะ ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ